วิธีการเตรียมยาโดยใช้ Elastomeric pump สำหรับการบริหารยาเคมีบำบัดที่บ้าน เภสัชกรจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนี้ เภสัชกรล้างมือให้สะอาด สวมหน้ากากอนามัย สวมหมวกคลุมผม สวมชุดป้องกัน สวมถุงมือสองชั้น และสวมถุงหุ้มรองเท้า เภสัชกรตรวจสอบชื่อผู้ป่วย ชื่อยา ขนาดยา ชนิดและปริมาณของสารละลายในใบสั่งยาจากแพทย์ ให้ถูกต้องก่อนการเตรียมยาเภสัชกรเตรียมอุปกรณ์ในการเตรียมยา
เภสัช
Elastomeric pump ขนาด หนึ่งร้อย ซีซี ห้าสิบ ชั่วโมง กระบอกฉีดยาแบบ Luer Lock ขนาด ห้าสิบ ซีซี และ สิบ ซีซี เข็มเบอร์ สิบแปด ยาเคมีบำบัด ไฟว์ เอฟ ยู Normal Saline Solution ห้าสิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนการเตรียมยา ดูด Normal สาม ซีซี โดยใช้กระบอกฉีดยาแบบ Luer Lock สิบ ซีซี เพื่อใช้หล่อสายให้สารละลายต่อเข้ากับหลอดเลือดดำ ดูด Normal Saline ปริมาณที่ต้องการที่ใช้กับ ไฟว์ เอฟ ยู ตามขนาดยาที่แพทย์สั่ง และดูดปริมาณเพิ่มเติมเพื่อให้ครบปริมาตรสุดท้ายที่ หนึ่งร้อยสาม ซีซี โดยใช้กระบอกฉีดยา Luer Lock ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร ดูดยา ไฟว์ เอฟ ยู ปริมาณตามขนาดยาที่แพทย์สั่ง และเพิ่มปริมาณยาอีกร้อยละสาม เนื่องจากต้องเตรียมเผื่อปริมาณคงเหลือใน Elastomeric pump และสาย โดยใช้กระบอกฉีดยาแบบ Luer Lock ขนาด ห้าสิบ ซีซี สอง อัน เตรียม Elastomeric pump รุ่น Easy Pump ทู แอล ที หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เพื่อทำการเตรียมยา ปิดแคลมป์ที่สายให้สารละลาย เปิดฝาครอบ Easy Pump ออก หมุนฝาเกลียวด้านในเพื่อเปิดพอร์ตสำหรับบรรจุยาและสารละลาย และวางฝาเกลียวในบริเวณที่ปลอดเชื้อ นำกระบอกฉีดยาขนาด สิบ ซีซี ที่บรรจุ Normal Saline สาม ซีซี ต่อกับพอร์ต และบรรจุ Normal Saline ลงไป ดึงเอากระบอกฉีดยาออกจากบริเวณพอร์ต ปิดฝาเกลียว และปิดฝาครอบ เปิดจุกที่ปลายสายให้สารละลายส่วนที่ต่อเข้ากับผู้ป่วย พร้อมกับเปิดแคลมป์เพื่อทำการหล่อสายด้วย Normal Saline จนเห็นสารละลายที่ปลายสาย จากนั้นจึงปิดแคลมป์ และปิดจุกที่ปลายสายของ Elastomeric pump ส่วนที่ต่อเข้ากับผู้ป่วย
ช่วง filling
เปิดฝาครอบและหมุนเปิดฝาเกลียวด้านในเพื่อเปิด port และนำกระบอกฉีดยาขนาด ห้าสิบ ซีซี ที่บรรจุ Normal Saline ไปต่อกับ port และเติมลงไปให้ครบถ้วน นำกระบอกฉีดยาขนาด ห้าสิบ ซีซี ที่บรรจุยาไฟว์เอฟยูต่อกับ port บรรจุยาในปริมาณที่ต้องการเตรียม เติมลงไปให้ครบถ้วน ดึงและหมุนกระบอกฉีดยาออกจากบริเวณ port สำหรับบรรจุยาและสารละลาย ปิดฝาเกลียว และปิดฝาครอบ เขย่าเบาๆเพื่อให้ยาและสารละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ติดฉลากยา ระบุชื่อยา ชื่อผู้ป่วย และสติกเกอร์ยาเคมีบำบัด เก็บที่อุณหภูมิห้อง บนกระเปาะของ Elastomeric pump บรรจุ Elastomeric pump ที่เตรียมแล้วในถุงซิปล็อกกันแสง เภสัชกรตรวจสอบยาอีกครั้งก่อนนำส่งให้พยาบาลเพื่อบริหารยาให้แก่ผู้ป่วย